ตรงนี้ก็มาเที่ยวนครนายก มาพักที่ เอส พี House นครนายก ก็เป็นห้องพักแบบ มีสระว่ายน้ำ วันนี้มาถึงมืดไปหน่อย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็พักห้อง บี สอง ก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้าน นี่ก็เป็นภายในห้อง แล้วก็เป็นห้องวิวสระว่ายน้ำ สามารถ ลงเล่นหน้าห้องได้เลยสระว่ายน้ำ ห้องน้ำก็จะแยก โซนเปียกโซนแห้ง เป็นโรงแรมที่บรรยากาศดี เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันตอนเช้าอีกรอบนึงครับ ที่พักก็จะรวมอาหารเช้า แล้วก็มีพวกขนมปังปิ้ง อันนี้เป็นข้าวต้ม แกงจืด มีกับข้าวไทย ผัดเผ็ด ผัดวุ้นเส้น ไส้กรอกแฮม ข้าวผัด ไข่ดาว แล้วก็เป็นแบบร้านนั่งคล้ายๆคาเฟ่ให้มานั่งทานข้าว มีผลไม้ ชากาแฟ แล้วก็น้ำดื่ม อันนี้ก็บรรยากาศโรงแรมตอนเช้าก็จะมีสระว่ายน้ำ ทุกห้องก็จะเป็นวิวพูลวิลล่า บรรยากาศร่มรื่น เป็นโรงแรมที่น่ามาพักผ่อนของเมืองนครนายกโรงแรมหนึ่ง